ไปทางไหนแล้วเนาะนี่เนาะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ตัวอันนั้นมันแล่นออกมาจากทางไหนรู้ หล่นตุบมาแบบตัวบักใหญ่เหี่ยโลดเบิ่งแหน่ ไปทางไหนแล้วล่ะ มันออกป่องแล้วติฮะนี่ โอ้ พุ้นพี่น้อง มันขึ้นต้นไม้ไปพุ้นแล้ว พุ้นต้นไม้แคมๆ ไปพุ้น โอ้ คือเก่งคักแท้ แล้วขึ้นต้นไม้ได้เบิ่งแหน่ ป๊าด มันตกมาตัวบักใหญ่โลด ป๊าด ตัวใหญ่หายขึ้นต้นไม้ไปแล้วพี่น้องพุ้นน่ะ อันตัวเงินตัวทองแหม มันหล่นมา มันหล่นมาแล้วปีนขึ้นต้นไม้ไปแล้วพุ้นน่ะ แคมๆ ไปแล้ว มันออกมาแต่ทางไหนบุ ว่างหั่นน่ะ นำก็บ่ทัน โอ้ ขึ้นต้นไม้ฮอดยอดดอแด้เลยบัดนี้ โอ้ แล่นนำก้นก็บ่ทัน ขึ้นต้นไม้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ใหญ่ ตัวเงินตัวทองพะนะ โอ้ มันละคือแข่นี่พะนะ มันละคือแข่นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ ขึ้นปลายดอแด้ไปแล้วพุ้นน่ะ ตัวใหญ่ใหญ่ แล่นตุบตับตุบตับมา ขึ้นต้นไม้มันคือไวคักแท้ ป๊าด มันขึ้นต้นไม้ไวให้ มันแล่นไวไว ว่าหั่นนี่ มันออกมาจากไสบุ กำลังอันนั้นอยู่ โอ้ย นำก็บ่ทัน คือเก่งคักแท้ อุ้ย แล้วเขาละขึ้นต้นไม้เก่งให้ นึกว่าเขาลอยน้ำเป็นอย่างเดียว อยู่ไสละฮอดแต่บ่เห็นเลยบัดนี้ คือไวแท้ ป๊าด ขึ้นต้นไม้ไปซุ่มอยู่หม่องใดน้อบัดนี้น้อ บ่เห็นลงมาเลย ตัวเงินตัวทองไหมพี่น้องเอ้ย จับกล้องนำก็บ่ทัน แล่นนำก็บ่ทัน มันละขึ้นต้นไม้ลิ้วๆ ไปพุ้นน่ะ อยู่ไสน้อ คือบ่เห็นน้อบัดนี้น้อ โอ้ย คือไวแท้ เขาแล่นไวไว ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวเคยมานั่นล่ะ มันดันสวดสาดออกมาคราวเดียวหนึ่ง โอ้ พุ้น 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 ติงแนมๆ อยู่พุ้น อยู่สูงๆ พุ้น เสียงดังคอกแคกคอกแคกอยู่พุ้นน่ะ บ่ทันไปอยู่ เขาไปซุ่มอยู่เทิงต้นไม้ เขาไปอั่นลี้ โอ้ ขึ้นต้นไม้สูง เขาบ่ยอมลงอั่นมาเลย บ่ข้ามถนนไปเลย แต่ว่าแฮ่งอยู่เทิงต้นไม้ อยู่เทิงต้นบักม่วงพุ้นน่ะพี่น้อง ถ่ายภาพบ่ทัน ตัวใหญ่ๆ คันถ่ายภาพทันพี่น้องสิเห็นนำอยู่ เจ้าของเบิ่งแต่ตาเปล่าเห็น บัดกล้องจับบ่ทัน ไวโพด อยู่ นี่ถ้าเบิ่งเด้อเขาสิเห็นกระรอกพี่น้องนี่กระรอก ถ้าเบิ่งเด้อกระรอกกับอันนั่นสิเห็นกันนั่นกระรอก พุ่นกระรอกโดดไปพุ่นแล้ว เขาสิเห็นตัวเงินตัวทองถ้าเบิ่งเด้อ เมื่อกี้เห็นกระรอกอยู่ เบิ่งเด้อเขาสิเห็นตัวเงินตัวทองบัดนี้ มันไปอยู่น่ะ พุ่นกระรอกไปทางพุ่นล่ะ ตัวเงินตัวทองตัวบักใหญ่ป๊าดตัวใหญ่ปานใดก็ยังขึ้นต้นไม้ได้อยู่ เขาบ่ได้เก่งแต่ลอยน้ำพี่น้องเอ้ยเขาขึ้นต้นไม้ไวอุบาทว์ให้ ขึ้นมาลึกตึกตักคราวเดียวหนึ่ง แนมก็สิบ่ทัน โอ้ยคันจับภาพได้พี่น้องสิเห็นนำอยู่ตอนปีนต้นไม้เขาจะแม่นเก่งแรงซะ บ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องบ่ทัน พุ่นกระรอก นั่นกระรอกพี่น้อง กระรอกติงอยู่แนมๆอยู่น่ะ อันเห็นแต่หางไวๆๆอยู่นั่นพี่น้อง เบิ่งเด้อเขาสิเห็นอันนั้นบ่เขาสิเห็นอันตัวเงินตัวทองบ่ กระรอก มันเขาสิเห็นตัวเงินตัวทอง ตัวเงินตัวทองเข้าไปอยู่เทิงพุ่น เทิงต้นไม้ เขาไปซุ่มอยู่ไสบุนี่พี่น้องแต่บ่เห็นแต่บ่ติงคิงเลยบัดนี้ เขาก็สิไปเมบอยู่เทิงต้นไม้ล่ะ ซุ่มอยู่ห้องบ่เห็นเนาะ ต้นไม้อันใบหนามันบังบ่เห็นดอก กระรอกก็อั่นพู้นไปไกลแล้วกระรอกบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ยแหงนจนคอตั้งบ่า มาให้พี่น้องเบิ่งอันแนวมื้อนี้ก่อน นี่ดอกเข็ม ดอกเข็มป้าเดือนสิเอามาเฮ็ดอันเป็นอันเข็มอัน เข็มห้าดอกคือจั่งเพิ่นเฮ็ดเนาะ นี่ เข็มห้าดอกคือเพิ่นเฮ็ดน่ะพี่น้อง บักม่วงป้าเดือนก็กำลังเกิดรากขึ้นมา กำลังรากป่งออกมาหลาย ตอนบักม่วงมันกำลังป่งรากออกมาหลายพี่น้อง เดี๋ยวไปเห็นแต่รากนั่นน่ะ พันนั่นเห็นพอมิดแมวนี่ล่ะ กำลังสิเป็นราก ต้นอันนี้ก็ใหญ่เติบแล้วเด้พี่น้องนะ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ อันนี้บังเขา บังอันนี้เขา สิได้ตัดออกอยู่ ต้นทุเรียน แตกกิ่งแตกก้านออกหลายเติบแล้วพุ้นน่ะ เห็นบ่ ใหญ่เติบแล้วพี่น้อง ต้นทุเรียน ที่ป้าเดือนเพาะเมล็ดแล้วก็เอามาปลูก ใหญ่เติบแล้ว อีก 4-5 เดือนมาเบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็แตกยอดแตกใบหลายเติบแล้ว นี่ต้นนั้นซุมป้าเดือนชำไว้ นี่ต้นนี้อยู่ในกระถางยังบ่ใหญ่ปานต้นนั้นเลย นี่เพื่อนเขา เบิ่งแหน่พี่น้อง อันนี้ต้นนั้น นี่งามงามน้องใบคือขึ้นยอด เขาเอิ้นต้นสละ นี่ต้นสละ บ่ทันได้ว่าสิเอาไปบ้านก็บ่ได้เอาไปจักเทื่อพี่น้อง จนสิพอปีแล้ว ตั้งแต่ต้นปีจนปานนี้บ่ทันได้เอาไปจักเทื่ออยู่ เบิ่งงามงามพี่น้อง เบิ่งเลย ใบงามงามเบิ่ง อันนี้ต้นแก้วสารพัดนึกป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ พุ้นน่ะ พากันแตกกอขึ้นงามงาม ใส่ขี้งัวเท่าใดแฮ่งงาม อันนี้ก็กำลังสิงามตามๆ กันไป อันนี้ต้นขมิ้นแดง เขาก็ออกดอกอยู่เด้ แต่ว่าเขาให้เงิน ดอกเขาเหี่ยวแล้วพี่น้อง ดอกเขาเหี่ยวหลายเติบ เบิ่งต้นสะเลเตป้าเดือนกำลังสิออกดอก อันนี้อีกดอกหนึ่ง กำลังตูมขึ้นมาสิออกดอกพี่น้อง อันนี้ออกดอกแล้ว โอ้ย ยุบแล้วฮะนี่ดอก เหลืออยู่สองดอกหนึ่ง กำลังสิโผล่ขึ้นมาอีก เขาละเป็นบ่พร้อมกัน เบิ่งดอกงามงาม ดอกสะเลเตพี่น้อง นี่ หอมหอมเด้ ยามมื้อคืนดอกสะเลเต หอมคือหยังนี่ งามคักงามแน่ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ จบคลิปอยู่ต้นสะเลเต ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำมาหากิน เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ Thank you you so much my friend. Thank you, thank you. See you next time. Bye. สวัสดีค่ะ กล้องค้าง